ถ้าอยากให้ปีนี้เป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตคุณและกำลัง plan ว่าปีหน้า สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปีที่คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบไฉไลกว่าเดิมบอกแบบนี้ค่ะ ตอนนี้มีไม่กี่เรื่องที่คุณจะต้องสนใจและให้ความสำคัญให้น้ำหนักกับสิ่งนั้น บอกเลยว่ายุคนี้คนที่จะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่คนต่อไปเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะต้องเก่งนั่นก็คือการสร้างตัวตนค่ะ แต่การสร้างตัวตนแบบที่ใช้มาตลอดเนี่ยมันอาจจะไม่ work แล้ว เพราะคนรู้เยอะแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไป step ถัดไปนำหน้าคนอื่นหนึ่งก้าวนี่คือ step ของการเป็นผู้นำค่ะ เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนในแบบใหม่ สองพันยี่สิบสาม คุณต้องวางแผนแล้วว่าจะเอายังไงจะเป็นแบบไหน อย่างที่สองค่ะ การขายค่ะ หลายคนไม่ยอมขายไม่กล้าขายกลัวการขายบอกเลยว่าทักษะการขายจะเป็นทักษะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยพลิกชีวิต พลิกอนาคต เปลี่ยนชนชั้นไปเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ขายไม่เป็น ใครที่ไม่กล้าขาย คุณกำลังมีของไม่ดีอยู่หรือเปล่า คุณกำลังขายยาบ้าอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ คุณต้องหันกลับมาเลยว่าของที่ฉันกำลังขายเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตผู้คนยังไง ถ้าเกิดว่าคนได้ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นยังไง คนซื้อความเปลี่ยนแปลงค่ะ คนซื้อค่ะ ถ้าเกิดว่าชีวิตเขาดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกการขายและในปีหน้าคุณต้องเป็นคนที่ขายเก่งค่ะ อย่างที่สามนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนคุณก็คือการทำคอนเทนต์ ถ้าทำคอนเทนต์มาตลอดนะ ถ้าใครอยู่บนโลกออนไลน์แล้วทำคอนเทนต์มาคุณจะรู้ว่าแบบเดิมมันไม่ work อีกต่อไป ถ้าเกิดว่ายิง ad อย่างเดียวมันก็ไม่ work อีกแล้ว ปีหน้าปีใหม่นี้หรือแม้แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่ทุกคนจะพลิกเกมการทำคอนเทนต์แบบหน้ามือพลิกไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการทำคอนเทนต์จะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณจะอยู่รอดหรือว่าจะร่วง สิ่งนี้สำคัญมากๆ และอย่างสุดท้ายนะคะบอกเลยว่าอันนี้คือไม่ไปไม่ได้ คือใครอยู่ก็ปัง ใครอยู่ก็ดัง ใครอยู่ก็โกยเงินนะคะ นั่นก็คือ TikTok นั่นเอง คุณรู้ไหมว่าตัวโค้ชเองอะคลิปไหนที่ตั้งใจแล้วเอาลง TikTok นะ ไม่มีคลิปไหนที่ไม่ work มีคลิป สอง ล้านวิว ล้านวิวแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องใส่ใจและมาสร้างตัวตนมาทำคอนเทนต์และมาขายใน TikTok ค่ะ วันนี้นะคะ รวบรวมทั้งหมดนี้สำหรับใครที่แบบเอาจริงและตัดสินใจเอาจริง อยากจะลงลึกอยากจะเรียนรู้นะคะ และบอกเลยว่าตัวโค้ชใหม่เองสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากการสร้างตัวตนการขายบนโลกออนไลน์และใน TikTok ด้วย ตอนนี้จากคนที่หมดเนื้อหมดตัวไม่มีอะไรเลยหมดสิ้นบ้านหมดสิ้นบัญชีเงินในบัญชีนี่คือไม่มีนะ แต่มาสร้างตัวตนได้เนี่ยจากสิ่งนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ สู่ร้อยล้านได้จากสิ่งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะถึงเวลาแล้วที่จะมาเปิดเผยความลับที่ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อน Future Millionaire Uncensored ค่ะ นี่คือ Exclusive Seminar ค่ะ ที่จะมาถ่ายทอดแล้วก็บอกทุกคนแบบ Uncensor เลย Future Millionaire Uncensored เศรษฐีหน้าใหม่คนต่อไปคือคุณค่ะ เราจะมาพบกันนะคะในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะเจอกันตั้งแต่บ่ายสองและไปจบที่สองทุ่มเลย แล้วก็มีดินเนอร์แบบเป็น long table เลี้ยงคุณด้วย วันนั้นคุณจะได้ลงมือทำคุณจะได้เริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวบน TikTok ด้วย เพราะฉะนั้นรับไม่เยอะนะคะ วันนั้นจะเป็นวันที่เกิดใหม่ของใครบางคน และใครที่อยากมาเจอกันค่ะ บอกเลยว่าบัตรราคาไม่ถูกค่ะ ไม่มีบัตรราคาถูกต่อไปสำหรับการ uncensor ความลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน เพราะฉะนั้นใครอยากมาเจอกันนะคะ ในวันที่ หนึ่ง ตุลา Future Millionaire Uncensored World Tour ครั้งที่ หนึ่ง ที่แรกที่ประเทศไทยค่ะ ราคาบัตรราคาเต็ม สองหมื่นเก้าพัน บาท อย่าเพิ่งตกใจบอกเลยว่าแค่อย่างเดียวที่คุณได้ไปอาจจะพลิกหน้าตาชีวิตคุณไปเลยก็ได้ แต่ว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าให้คุณ capture คลิปนี้ แล้วไปรับราคาพิเศษได้ที่ไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ at coachmai dot me ค่ะ จะให้ราคาพิเศษคุณแบบที่พิเศษแบบพิเศษ ถ้าเกิดว่าคุณคือคนที่ใช่ ยิ่งทักมาไวจัดไปราคาพิเศษเลยค่ะ ก็วันนี้บอกเลยปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เกมไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม พลิกหน้าตาใหม่หมดเลยทุกทั้งวงการ ทั้งการสร้างตัวตนการทำคอนเทนต์การขายไปเริ่มต้นเรียนรู้กันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ หนึ่ง ตุลาค่ะ